สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารีวิวตัวเรือจากค่าย Joyway นะครับ ตัวนี้ขนาดของเขาของเรือลำนี้มันก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบ30 เซนนะครับเป็นเรือพร้อมเล่น RTR นะครับตัวเรือทำจากพลาสติกนะครับผมบอกว่าเรือตัวนี้เป็นเรือมอเตอร์ผมแจ้งก่อนเป็นมอเตอร์ธรรมดานะสเปคของเขาคือด้านในนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู แบตเตอรี่บอกก่อน 2S นะครับ ผมจับแปลงใส่ LiPo 2 เซลล์แล้วล่ะ มาลองดูของเดิมมันจะเป็นลิเธียมไอออนนะครับผม อันนี้ผมจะไม่ผิดผมจะใส่ LiPo มาใช่ด้วย LiPo 2S 1500นะครับตัวนี้ แบบที่ผมให้มาส่วนตัวมอเตอร์นะครับเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ทรงคล้ายๆของ BB กันนะครับไซส์ขนาดนี้เพลาก็จะเป็นเพลาสลิงเพลาอ่อนเป็น servo speed control นะครับแล้วก็รีโมทเขาก็ให้ตัวนี้มา 2.4 นะครับระบายความร้อนที่น้ำสังเกตตัวนี้ด้านหลังนะครับ turn fin มันให้มา2ตัวนี่เป็น turn fin อลูนะครับแล้วก็ตัวนี้เลี้ยวด้วย servo นะครับไปจากปกติเนี่ยทั่วไปเขาให้2ทางตัวนี้เขาให้ใบต้นมาเขาให้ใบ3ทางมานะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเล่นกัน โอเค ต่อสายเข้าไปแล้ว ลองเบาๆ เดินหน้าข้ามมันอย่างเดียวนะครับรุ่นนี้ไม่มีถอยหลัง ใส่อย่างเดียว ครับมาดูวิธีการ trim นะครับรุ่นนี้ปุ่ม trim จะเป็นแบบนี้นะครับ trim ซ้าย trim ขวาจะอยู่เป็นลักษณะของกดปุ่มนะไม่ใช่หมุนนะครับโอเคลองคันเร่งเบาๆนะครับ ตามมาเดี๋ยวไปดูกัน อุ้ย มีปลาด้วย ลอง แบตที่ใช้ 2S นะครับ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย